ตอนนี้ไททัน TV Man ได้กลายเป็นฝ่ายของ Astro Toilet แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งผลที่ตามมานั้นทำให้เหล่าพันธมิตรนี่เสียเปรียบอย่างมากเลย อย่างใน episode ล่าสุดนะครับไททัน TV Man ก็ได้มาบุกฐานทัพ Cameraman และถล่มซะยับเลย และใครกันที่จะทำให้ไททัน TV Man นี้กลับมาเป็นเหมือนเดิม และที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ผมก็จะถึง หนึ่งแสน sub แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ อยากได้โล่แสน sub มาแขวนแล้ว และถ้าเพื่อนๆลองดูในฉากนี้นะครับ จะเป็นฉากที่มีคนบังคับหุ่นของ Scientist Skibidi Toilet มาโจมตี ไททัน TV Man เรานะครับ และทันใดนั้นเองนะครับ ไททัน TV Man ได้ทำการยิงกระสุนพลังงานใส่หุ่นของ Scientist Skibidi Toilet นะครับ และหุ่นของ Scientist Skibidi Toilet นะครับ ได้ทำการเอาลำโพงบล็อกกระสุนพลังงานนั้นไว้ ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่สามารถหยุดไททัน TV Man ได้ ก็คือเผ่าของ Speaker Man นี่แหละครับ เทคโนโลยีพัฒนาไปไกลกว่า Cameraman และ TV Man แล้ว แถมแต่ละตัวบอกเลยว่าโคตรตึง